สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่บุญถิ่นกกอก
ตัว
นี้กับไม้นี้ตัวนี้ไม่ต้องตอกแล้วตัวนี้เนี่ยเอาแค่ตัวนี้ก็พอแล้ว ตอกยี่นี้ก็อยู่แล้วนี่โอ้
ตั้งแต่วิ่งเมื่อวานนี่300,000 ซับนี่ขาลอยเลย
แดงมาหยอกๆนี่
เอาลุง
ประเดี๋ยว2 นาทีซ้ำเรียนนะ ฮะแต่ว่าคนเบิ้งบ่ได้เจ้าท่าเจ้าเรียนนะ
ขอบพระคุณครับที่ดูให้ครับ ลุงขอท่อนฮุกเลย
เอ็กซ์ไซส์ยังไงพ่อ
3 นาทีลุง
ฟังเลย จะวิ่งไปไหม FC จะวิ่งไหม
เสียงไม่เหมือน นี่ก็เราก็มา
พี่แดงก็ทำงาน ช่วยลุงอีกแล้ว
เร่งงานขึ้นแบบ
คอนปูนคอนปอนมาดันดิ
ปอนง่ายไปดันเนี่ย
นั่นมาดันนี่ดันหัวมันเนี่ยพอดีตอกนี่
อย่างนี้กรุณาที่หูโตนะลูกนะ
จะเอาไอ้ตัวนี้เอาตำแหน่งนี้เล่นบ่ ไล่ขอบดินออกก่อน
เดี๋ยวก็ตีปูนไม่ขยับ สั่นเลยเนาะ
ใส่แบบ
พอดีเลยเนาะ ไม่เนาะ
ด้านนี้ใช่
ตอนนี้นะคะกำลังวางแบบเพื่อที่จะเทคานห้องน้ำ
เอาอันนี้เลย
ตัดสั่นก็ได้ก็โด
อันนั้นก็ยากประชดโพด
จ้า ยากกว่ายากโพดสั่นก็สั่นกิดิดอยู่ จากความพอดีแต่ประเทศไทย เอามา ดันไว้พี่
โอ้
ระบบกันกระแทก นี่ๆไม่แค่ดันเฉยๆ
แรงๆพี่แดงแรง
มาด้านนี้
โอ้พี่แดงไม่มาเนี่ยไม่เสร็จเลยนี่
ครับ
ลุงพลถามหาเจ้าตั้งแต่เช้าแล้ว
โอ้ย
เห็นไหม
8 โมงผมเพิ่งตื่น
เนี่ย
8 โมงเพิ่งตื่นเข้างานกี่โมง
10 โมง
บริษัทไหนจ้างเนี่ย
บริษัทผมนี่แหละ
ไหนพี่เจนอยู่ไหน
นู่น
ไหน
อยู่ในร่ม
ผมรู้แล้วว่าทำไมพี่ถึงเป็นอย่างนี้กับพี่แดงน่ะ
อยู่ไหนล่ะ
อยู่ไหนล่ะ
ตื่นสายไง
พี่เจน
ตื่นสายไง8:30เพิ่งตื่น
นู่น
อยู่ไหนอ่ะ
นู่นให้น้องมาต่อยอัดให้ลงคลิปอยู่
งาน ไปเอาทางนี้มาเร็วๆจะได้ไปใส่ตรงนู้น ขบอน
ทำอะไร
อันนี้แบบ20ใส่ดิ
ดีแล้วดินถมเลยบ่ลุง
ดินถมครับผมเอาจิกน้อยเดียวแล้วจะจิกหลายเลยเด้อ
ค่ะ
ครับ จิกจนว่าปานมันจะบ่งัดแบบออก
แค่นี้นะครับ
แค่จิกไม่ให้น้ำปูนมันออกเฉย
ลืมนะครับ TP Coffee โกโก้ TP 927947526
เดี๋ยว เอาหลัก
แดดร้อน
ต่อพี่
เย็นนี้นะเพราะว่า คนปลูกจะโรยเมล็ด
เร็วๆนะเขาโหลดไอ้น้ำปูนเลยเด้อตอนนี้นะเอาหลักเป๊กนี่เลยเป๊กมา นี่หลักเป๊กข้างหน้าพี่นี่ตะโกนมา โกโกไลมาหำบักหำน้อย บักหำน้อยบักหำใหญ่ ใครอยากเป็นหำน้อยก็มาใครอยากเป็นหำใหญ่ก็ย่างมาที่หลังมา ย่าวก็ย่าวเถอะเนาะหลักเป๊กเนี่ยโอ้ยสั่นก็สั่นจนว่า
งานเข้าแล้ว
มันพ่ออยู่บ่รักอะพ่อ
ทายอีกครับ ไปทายอีก
เบิดละบ่ อ่าถ้ามันต้องได้ใส่เลย อันที่ขนมีบ่อัน อยู่บ้านพี่เน่งมีไหมหลักเป๊กอ่ะ ฮะ เอามาเบิดละบ่ อึดแต่ว่า
ไม่มีหลักเป๊กมีแต่แก้วเป๊ก
เอาไม่ใส่แก้วเป๊ก เออจับแบบตัวนี้ด้วยแบบตัวนั้นมีไหม15พวกเจ้าเฮ็ดมันเศร้านี่นะจังว่ามันซ่านะ เฮ็ด แบบเศร้าไม่เดี๋ยวไปเถอะ
ตั้งเพื่อนพอเลย
ไอ้นุก็อยากไปซื้อเครื่องใหม่แล้วนะ นี่ใส่ตัวนี้พี่ใส่เหมือนกันใช่ใช่ใช่หน้า20ไหมนี่ มัน20ไหม มัน20ไหม
ไม่น่าจะใช่
กว้างไปก็ขยับเข้าให้ได้20
ต้องทยอย ตอกพริกก่อนแล้วจะได้ นี่ ที่ผมเอาอยู่ ทำของข้างหลังนะครับ
นั่น15ละมั้ง
15ป่ะ
นี่
โอ้
ขยับมาขยับมา
ใช่ต้องตีเป๊กดัง
เออเอาตอกมานี่
ถามแม่หนูก่อนนะ
มันก็ดี
รู้สึกว่าหนูจะโดนบ่อยเหลือเกินไม่คนนึงก็คนนึง
ตรงนี้วางเหนือท่อเลย
เออโอ้ เอวสุดแล้ว
อืม
อะไรพี่
ตรงวางเหนือท่อเลย ยาวเลย
อุ้ย
ลอยสูงมาก
นั่นในแบบเม็ดยี่นะเอามาใส่ดูดิ
โอเค อยู่แน่ๆ อยู่แน่ๆ
นั่นน่ะแบบเม็ดยี่นั่นน่ะมาต่อ
บีบเขาเลย
มันจะง่ายกว่านั่นนะ ตัว3 เมตรไม่ได้แล้วเนี่ยตรงนี้นะ
นี่ไหม
3 เมตร 2 เมตรเมตรนี่กันนะ
มันไม่เยอะกว่า
เออได้ ใส่นี่ดีกว่า
คนเล็ก คนน้อย
เล็กไหม เอาเม็ดยี่มาหน่อย
ติดตัวไปหรือเปล่า
เอาครับพี่เอดิสัน
เมกี้หมดแล้วนะครับ
เอาเฉพาะนั่นน่ะที่เหลือนะเม็ดยี่น่ะ
เอา80 มันเลยก็ได้
นั่นที่กองนะมาใส่ตัวนี้ก่อน ไอ้ตัวนี้ได้กี่เมตรเท่าไหร่
เดี๋ยวค่อยแก้
ตกลงบาง
เก้าจัดการ
ใส่ขาว ไปซื้อเลย
พี่แดงตอกลงดินก่อนก็ได้
ตอก
ตอกหัวตะปูเข้าไม้ก่อนเอาวางไว้กับดินครับแล้วตอกง่าย
ถ้ายายสมอนอยู่กลัวอยู่ยายสมอนไปลง
เพราะแต่ขั้นนี้ดีกว่าเพราะไปโดนดิน
อย่าลืมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็
ไม่ให้ พี่แดงก็ตอกไอ้เนี่ยจิกไว้ก่อนนี่ครับแล้วไปตอกใส่ดินครับ
ให้ FC สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ TP Coffee TP Skin
มันจะตอก ง่ายกว่า
เอา
ไม่ว่าจะเป็นครีมบำรุงผิวหน้าเป็นเซรั่มเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำซีบัคทอนพัทเบต้าคูแคน แล้วก็มีเสื้อองค์ปู่นะคะตอนนี้มีโกโก้น้องใหม่นะคะมี โปรรักพี่เสียดายน้องนะคะ4โปรผ่านช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ